ระหว่างพี่กับคนนั้นรักใครมากกว่ากัน
เฮ้ยตอบไม่ได้เลย
ห้ามห้ามบอกว่าเท่ากันเออ
เอ้า
อืม
สี่สิบห้าห้าเอ้ยสี่สิบเก้าห้าสิบเอ็ดพี่
ใครห้าสิบเอ็ด
ขาวพี่
เออ
อุ้ย
เฮ้ยอะไร เธอไปเล่นไหม
อุ้ย พี่ภู
เอาอย่าอุ้ย
จริงด้วย
อะไรนะ
พี่ภูมิ
อือหือชัดเจนโอ้โหนานๆจะเจอคนรู้ชื่ออันนี้รอเพื่อนอยู่ปะเนี่ยเพื่อนไปไหน
เอฟซี ผมไม่ได้เพื่อนพี่
อันนี้ผมเดี๋ยวเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
ผมก็ ผู้ชายครับ
เฮ้ยจริงเหรอทำไมเสียงเหมือนผู้หญิงเลยวะ อ่านายชื่ออะไร
โปรแกรมครับพี่
เฮ้ยชื่อโปรแกรมชื่อโคตรเท่อายุเท่าไหร่
อายุสิบสี่ครับ
สิบสี่มีแฟนยัง
เออยังไม่มีครับ
เฮ้ยโสดพอดีเลยอยู่จังหวัดไหน
อยู่กรุงเทพครับพี่
กรุงเทพเหรอ หวัดดีเพื่อนเพื่อน หวัดดีอะไรเนี่ยเอาเอาซันซันคุง ช่วยซันคุงเร็ว เดี๋ยวซันคุงเดี๋ยวเราชุบทีหลังนะ
โอ้
ไม่ต้องขอโทษซันคุงเอาโปรแกรม โปรแกรมก็กับเขาเหรอ เฮ้ยสถานการณ์แบบนี้มันเดี๋ยวเวลาฮีโร่
ตอนแรกเข้ามานึกว่าไม่ใช่ตัวจริงเหรอพี่
โอ้โหคิดว่าเป็นตัวปลอมเหรอ
ใช่พอพี่พูดแบบสวัสดีครับทันทีโอ้โหสุดยอดเลย
โอ้โหนี่ จำเสียงกันได้เลย เฮ้ยกระสุนหมด
ผมบ่รู้จัก
นี่ ไม่ได้ตะลึงนะ
เสียงคุ้นคุ้น
อีกแล้วเหรอฮะ นายนายเบอร์สามนายชื่ออะไร นายนายไปใส่ไปใส่หูฟังก่อนไหม
ไปเยี่ย
เอาโปรแกรมอีกแล้วเหรอ เอาสถานการณ์แบบนี้มันเดี๋ยวเวลาฮีโร่อีกแล้วเหรอ
โคตรคม
เอาโอ้โหมันขึ้นมาอย่างนี้ โปรแกรมพรุ่งนี้ไปเรียนไหมโปรแกรม
อ่าเรียนออนไลน์ครับพี่
นั่นแหละก็ต้องตื่นไหม
ต้องตื่นอยู่แล้วพี่
เฮ้ยถ้าไม่ตื่นเดี๋ยวเราปลุกนะ
อุ๊ยพร้อมเสมอพี่
นี่เฮ้ย คนนี้มันสู้ คนนี้เขาไม่เขินเหรอฮะ
อยู่แล้วผมเขินตอนนี้ผมเขินมากเลยพี่
เอา อ๋อเขินแต่ต้องสู้
ใช่
<laughs> แล้วอยู่โรงเรียนมีคนมาจีบไหมโปรแกรม
อ่าไม่มีเลยพี่
แล้วมีไปจีบเขาบ้างไหมโปรแกรม
อ่ามีอยู่เอ้ยแต่แต่โรงเรียนไม่มีนะพี่
เฮ้ย มีมีอยู่ไหนอะ
ในในเกมนั่นแหละพี่
เฮ้ยในเกมหรอใครอะ เอาไม่ตอบนะ ตอนนี้เขาอยู่ไหน
ตอนนี้เขานอนอยู่ครับ
เขานอนแล้วหรอบอกฝันดีเขายัง
บอกแล้วพี่
นี่ เฮ้ยโปรแกรมโปรแกรมต้องรู้อยู่แล้วแหละมาเจอเราก็คือแบบเรื่องส่วนตัวจะเป็นเรื่องส่วนรวมทันที แล้วเขาบอกฝันดีเราไหม
ไม่ <laughs> ไม่เลยพี่
เอ้าไม่เดี๋ยว เฮ้ยพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหรอ
ใช่
เฮ้ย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 เดี๋ยวมันเล่นอะไร เอ ดับเบิลยู นี่หว่าโปรแกรมอยู่โรงเรียนชอบวิชาอะไรนะ
เขาอยู่โรงเรียน ไม่มีวิชาที่ชอบเลยพี่
อ้าว มีแบบอาชีพในฝันไหม
อ่าทหารพี่
ทหารเหรอเฮ้ย เป็นทหารก่อนแล้วค่อยไปเป็นนายกนะ
เกินไปพี่
โปรแกรมนอนกี่โมงโปรแกรม
อืมเดี๋ยวผมก็นอนแล้วแหละพี่
เอ้าจะรีบไปไหนเนี่ย
ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งครึ่งนี่แหละพี่
แล้วแบบคนที่แอบชอบนี่อายุเท่าไหร่
วิถามขนาดนี้เอ้ย
เฮ้ยต้องตอบนะ
พี่ ต้องตอบเลยเหรอพี่
เอาถามแค่อายุอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่าลืมลืมอายุเขาแล้ว
ไม่ได้ลืมพี่
เฮ้ยเขาเสียใจนะ
ประมาณ สิบสองนี่แหละมั้งพี่
ประมาณ อะไรนะ
สิบสองนี่แหละ
สิบสองเป็นรุ่นน้องเหรอ
เด็กอายุยืนพี่
กินเด็กอายุยืน
ใช่
นี่วาซัน
<laughs> หัวสั้น
เอ้า ทำไมถึงชอบเขาอ่ะ
ไม่รู้อะพี่เขาน่ารักดี
หมายถึงว่าเจอกันยังไงสุ่มเลขห้องอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ผมสุ่มไอ้ใช่ผมสุ่มเลขห้องไปเจอพี่
ความรักในเกมต้องระวังนะ
โอเคพี่
เออ แล้วแบบได้ได้ฟงได้เฟซเขายัง
ได้แล้วพี่
เฮ้ยได้แล้วอ่ะคุยกันกี่วัน
ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยพี่
อาทิตย์กว่าๆได้เฟซแล้วเขาเป็นไงน่ารักไหม
น่ารักอยู่ครับ
นี่ เฮ้ย แล้วโปรแกรมหล่อไหม
วิ ผมไม่หล่อเลยพี่
จริงเหรอชื่อโปรแกรมชื่อจะเท่นะ มีมีพี่น้องไหมน่ะ
มีครับ
มีพี่หรือมีน้อง
มีน้องครับ
น้องชื่อ
น้องชื่อโปรเจกต์พี่
เฮ้ยโอเคนี่แหละถือว่าเป็นพี่น้องกันจริง
น้องนอนแล้ว
อ๋อน้องน้องต้องนอนเร็ว
พรุ่งนี้มันต้องเรียนผมก็ต้องเรียน
เฮ้ยมันอยู่ตรงไอวอลเนี่ยจอเลยไหมเพื่อน
หลังเข้าพี่ สองตัว
ครบอยู่ครบอยู่ตรงโปรแกรม นี่ มันเจ็บนะโปรแกรม เข้าไปเลยมันกำลัง อืมยิงเท้าเป็นไงสะกิดนิ้วเท้า
ได้ไงวะยังงงและสงสัยอยู่เลย
สงสัยอะไร
ผมไม่คิดว่าจะเจอพี่
ใช้เขาพูดอย่างนี้กันทุกห้องแหละ
อย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำดิอย่าเพิ่งซ้ำ
อย่าเพิ่งซ้ำโอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ เปิดไม่ได้ไหมเพื่อน โอเคกิฟเลย ชื่อแต่ละคนน่าจะเปิดไมค์ได้นะ ยิงแมลงสาบนี่ ไปยิงมันทำไมล่ะ เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนชื่ออะไรยิงแมลงสาบ
อาจารย์ผมชื่อ
อะไรนะ
ชื่อเจ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่หูฟังอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้โปรแกรมได้ใส่ไหม
ไม่ได้ใส่พี่
อ๋อเฮ้ยแต่เสียงชัดนะ แตก
อุ้ยเก็บตีอะครับ
โปรแกรมรู้จักเรางั้นเราอายุเท่าไหร่
พี่อายุยี่สิบเอ็ดนี่ครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ อยู่จังหวัดไหน
ดูชื่อ ผม เออพี่อยู่ ขอนแก่นใช่ไหมพี่
เฮ้ย มัน เอฟ ซี ตัวจริงนี่ดูไว้นะใครไม่รู้จักชื่ออ่ะ กว่าจะเจอคนรู้ชื่อนี้แบบนะ เป็นของแร อ่ะเรียบร้อย
อุ้ยเกินไปนะ
ลาก่อนนะโปรแกรม
มานะพี่
ยิงมันสวย โปรแกรมจะทิ้งเราเหรอโปรแกรมรักกันเปล่า
เสมอพี่
นี่ ระหว่างพี่กับคนนั้นรักใครมากกว่ากัน
เฮ้ยตอบไม่ได้เลย
ห้ามห้ามบอกว่าเท่ากันเออ
เอ้า
อืม
สี่สิบห้าห้าเอ้ยสี่สิบเก้าห้าสิบเอ็ดพี่
ใครห้าสิบเอ็ด
ขาวพี่
เออ เอาแล้วแบบคนที่เราแอบชอบเนี่ยจะขอเขาเป็นแฟนตอนไหน
ยังไม่รู้เลยพี่
แล้วเขาแบบมีท่าทีว่าจะชอบเราไหม
มีอยู่พี่
เฮ้ย งั้นก็ลุยเลย
พี่ฝึกนานไหมพี่ไอเอดับเบิลทราบเนี่ย
ฝึกนานไหมอ๋อก็ มันเรียกว่าเล่นเล่นไปเรื่อยๆมากกว่า ไม่ได้แบบ
อ๋อ
ฝึกจริงจังก็มาเล่นเนี่ย สี่ วี สี่ ก็เล่นไปเรื่อยๆจนมันเข้ามืออะไรอย่างนี้ แบบ เอ ดับเบิลยู มันเข้ามือแต่อยากให้เธอมาเข้าใจ
อุ้ย
เฮ้ย
ถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่คลิปพี่ละ
<laughs> ถ้าไม่มีมุกนี่ไม่ใช่พี่ตัวจริงแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วมีแซวมุกกับเขาบ้างไหม
มีอยู่นะพี่
เฮ้ย มุกมุกนี่
เอามาจากพี่หมดเลยอ่ะ
นั่นไงกำลังจะถามเลยมุกเอามาจากใครอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะล้มตลอดเลยไม่นะเราจะต้องไม่เป็นคนแบบนี้ เอ้ากำลังจะบอกเราต้องไม่เป็นคนแบบนี้
เอ้า
ระหว่างพี่กับคนนั้นอยากเจอใครมากกว่ากัน
อ่ะเจอพี่มากกว่าครับ
นี่เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็งอนหรอก
อุ้ยงอได้พี่
นี่ เอาเรื่อง
อุ้ย
ทำไมมันยิงไม่ออก ยิงไม่ค่อยออกเลยวะ ตายดีกว่า ไอไอชอบบอมเฮ้ยชอบบอมเหรอไอ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เยี่ยมเลย
นี่เยี่ยมเลยวะแสดงว่าเขาเขาได้ยินเราอะ แล้วโปรแกรมอะชอบใคร
อุ้ย
เอาล้มเลยอะ เดี๋ยวขอยิงมันก่อนแล้วก็ชุบ
เออพี่
ฮะโปรแกรมชอบใคร
พี่เด็กแบบไม่ไม่บอก
ต้องบอกดี
อุ้ยผมไม่มีอะไรชวนให้คุยเลยอะอุ้ยเอ้า
ก็มีแต่จะชวนคนนั้นคุยละสิ
อุ้ยพี่อย่าเพิ่งน้อยใจ
<laughs> ใช่สิเรามันไม่มีอะไรน่าคุยด้วยนี่ เอาไงกับตัวนี้ดีกระโดดข้ามไอ้วอลไปแล้วก็ กระโดดข้ามไอ้วอลไปแล้วก็ ทำไมมันยิงไม่โดนวะ นึบ ฮึ
เดี๋ยวผมพูดเอง
ระยะประชิดต้องใช้หมัดอะ
อุ้ย
สวย
แก้ว
นี่
นี่
เฮ้ยเจอไออีกแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเจอไอไม่เจอไอแล้วอยากไม่อยากไม่อยากเจอไออยากเจอบอม
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยว่ะเฮ้ยพูดถึงบอมแล้วเยี่ยมอ่ะบอมไปไหนบอมอ่ะ หาบอมบอมบอมเยี่ยมเลย
น่าจะคอสายกับบอลเลยแหละพี่เลยไม่เปิดใหม่
นี่โอ้มัวแต่คุยอยู่กับบอมเนี่ยน่านเห็นไหมล้มเลยไม่ยอมมาคุยกับทีมไงเฮ้ยเฮ้ย
เปลี่ยนหน่อยไหม
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว สวยแล้ว โปรแกรมคานมา
เขา อ่านมาอยู่พี่
นี่ นี่ นี่วันนี้มันจะโดนหัวไหม เฮ้ยเราจะใช้เคียวเข้าไปตีมันดีไหมโปรแกรม
แล้วแต่พี่เลยพี่
<laughs> เฮ้ย อะ เฮ้ยอยากเป็นทหารต้องอดทนนะ
ครับ
มันมันเหนื่อยนะอยากเป็นจริงเหรอ
อ่ะก็อยากเป็นอยู่นะพี่
ทำไมอ่ะแบบไปดูใครมามีใครเป็นไอดอล
แบบพ่อผมนะพี่
อ๋อพ่อก็เป็นทหารเนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ย นึกว่ามีลุงลุงคนนั้นเป็นไอดอล
เฮ้ยไม่ใช่นะพี่แบบนั้นผมไม่เอา
ไม่ใช่ก็หมายถึงลุงทหารแบบนั้นไงเออ
อ๋อ
ลุงคนนั้นเขาไม่ได้เป็นทหารแล้ว
อ๋อครับ
เขาไปเป็นนายก เป็นทหารดีๆไม่ชอบนะ ใช่ไหมโปรแกรมอย่างเงียบดี
อันนี้ผมไม่หานนะพี่
นี่ ต้องเน้น headshot มันอยู่ตรงไหนโปรแกรม
วิ
เห็นแล้ว
วิ
อืม สวย งั้นแบบโปรแกรมเคยมีแฟนไหม
เคยอยู่ครับ
หมายถึงคนในเกมเนี่ยเหรอ
มันใช่อยู่พี่
เจอแต่คนในเกมนะที่โรงเรียนไม่มีเหรอ
ที่โรงเรียนไม่มีพี่เพราะว่าโอ้โห ผมไม่หล่อ
เฮ้ยเขาดูกันที่จิตใจ
ก็มันก็ใช่อยู่พี่แต่เอาไม่ได้ดูที่จิตใจไง
เฮ้ยทำไมเพื่อนเก็บไปหมดแล้ววะ ใช้หมัดใช้หมัด
อู้นี่ไงใช่ไหม
ใช้ปืนใช้ปืน
เอื้อ
ใช้ปืนใช้หมัด เฮ้ย เอ้า ตั้งไอวอลแล้วนะ เฮ้ย บอมเอาอยู่ เห็นไหม เชื่อมั่นในบอมดิ อยากแอดเปล่า
แอดครับ
ร้องเพลงก่อน
อุ้ยผมยังไม่รู้เลยจะร้องเพลงอะไรดี
อ่า ให้เวลาคิด
ว่างก็คือว่าง หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ แต่ฉันนั้นเป็นวาฬที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายไหลลงไปใต้ทะเลโอ้โอ้ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลยบังอ่อนจะทำลายฉันพอแล้วเหรอพี่
อ่าพอแล้วพอแล้ว เอาติดลมปะเนี่ย โอเค เอาแอด
โอเคครับ
โอเค ฝันดีนะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายนะ เอฟ ซี.